ประเทศไทย หนึ่งในประเทศที่ได้รับการยอมรับจากผู้คนทั่วโลก ว่าเหมาะแก่การมาท่องเที่ยวมากที่สุด ด้วยวัฒนธรรมพื้นเมืองที่เป็นเอกลักษณ์ แหล่งท่องเที่ยวอันทรงคุณค่าน่าสัมผัส รวมไปถึงอาหารขึ้นชื่อที่หลากหลาย และรสชาติที่เป็นเสน่ห์ทำให้นักท่องเที่ยวติดอกติดใจมานักต่อนัก ด้วยเหตุนี้เราจึงจะพาคุณผู้ชมร่วมออกเดินทางพักผ่อนหย่อนใจไปด้วยกัน พร้อมสัมผัสบรรยากาศที่แสนสวยงามในประเทศไทย เพลิดเพลินไปกับสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดต่างๆที่น่าหลงไหล พบทั้งหมดนี้ได้ในรายการพาเที่ยวไทย และเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เราได้พาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวกันที่จังหวัดอ่างทอง ในวันนี้เราจะขอขยับมาที่จังหวัดใกล้เคียง จุดหมายปลายทางของเราในวันนี้ก็คือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หากพูดถึงสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดอยุธยาคงจะไม่พ้นโบราณสถานหรือวัดวาอารามต่างๆ ที่มีความเก่าแก่อย่างแน่นอน แต่ในครั้งนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวที่วัดแห่งหนึ่ง นอกจากจะมีประวัติศาสตร์ความเป็นมาตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ห้าแล้ว ในเรื่องของสถาปัตยกรรมก็มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นไม่เหมือนวัดอื่นๆในจังหวัดอยุธยา นั่นก็คือวัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหาร พระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหาร ซึ่งตั้งอยู่บนเกาะกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ฝั่งตรงข้ามกับพระราชวังบางปะอิน การที่จะข้ามไปฝั่งวัดได้นั้น นักท่องเที่ยวทุกคนจะต้องใช้วิธีการนั่งกระเช้าไฟฟ้าข้ามแม่น้ำไป เป็นกระเช้าขนาดเล็กสามารถบรรจุคนได้ไม่เกิน สิบ คน ใช้กลไกชักรอกข้ามไปมาด้วยระบบไฟฟ้า โดยจะมีพระสงฆ์เป็นผู้ควบคุมในการข้าม ซึ่งระยะทางการข้ามแม่น้ำจะอยู่ที่ไม่เกิน ห้าสิบ เมตร ก็เป็นอีกไฮไลท์หนึ่งของทางวัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหาร ที่นักท่องเที่ยวหลายๆคน ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือชาวต่างชาติ ต่างให้ความสนใจกันเป็นอย่างมาก จุดไฮไลท์สำคัญที่หลายคนมักจะมาเยี่ยมชมความสวยงามแปลกตาของวัดแห่งนี้ นั่นก็คือ พระอุโบสถที่มีสถาปัตยกรรมตะวันตกหรือโกธิก โดยพระอุโบสถถูกสร้างอยู่ในกำแพงแก้ว ก่ออิฐถือปูน ทำเป็นลวดลายแบบตะวันตก พระอุโบสถเป็นอาคารทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า มียอดโดมปลายแหลมเหมือนโบสถ์ในคริสตศาสนา รวมทั้งมีหอนาฬิกาและระฆังชุดเหนือขึ้นไปเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ ปกติแล้วหากเป็นโบสถ์คริสต์จะประดับด้วยสัญลักษณ์ทางศาสนา แต่สำหรับที่วัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหารแห่งนี้ มีการประดิษฐานตาพระราชลัญจกร ประจำแผ่นดินสมัยรัชกาลที่ห้าแทน ส่วนซุ้มเล็กๆด้านข้างทั้งสองฝั่ง จะพบรูปปั้นเทวดาเป่าสัง กับรูปเทวดาดีดพิณฝั่งละหนึ่งรูป เสมือนเป็นการอวยชัยให้พรแก่ผู้ที่มาเยี่ยมเยือนบริเวณด้านซ้ายมือของพระอุโบสถจะมีศาลาโถง ซึ่งภายในจะเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธนฤมลทันโมภาส พระพุทธปฏิมากรที่นักท่องเที่ยวและพุทธศาสนิกชน มักจะมาเคารพสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคล และด้านฝั่งตรงข้ามจะมีพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า และพระบรมรูปทรงม้า โดยบริเวณศาลาโถงนี้เป็นจุดที่ให้นักท่องเที่ยวและพุทธศาสนิกชนทั่วไปสามารถจุดธูปเทียนและถวายดอกไม้ ก่อนที่จะเข้าไปกราบสักการะด้านในพระอุโบสถ สถาปัตยกรรมโกธิกเริ่มขึ้นในประเทศฝรั่งเศสในคริสตศตวรรษที่ สิบสอง และรุ่งเรืองต่อมาจนถึงคริสตศตวรรษที่ สิบหก ในระยะแรก สถาปัตยกรรมทรงนี้เรียกกันว่าแบบฝรั่งเศส คำว่าโกธิกมาเริ่มใช้กันในตอนปลายยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาในทางที่เป็นการหมิ่นลักษณะสถาปัตยกรรม ลักษณะเด่นของสถาปัตยกรรมแบบโกธิกที่เป็นที่รู้จักกันดีคือการใช้โค้งแหลม เพดานสัน และค้ำยันแบบปีก สถาปัตยกรรมโกธิกเป็นสถาปัตยกรรมที่นิยมใช้ในการสร้างคริสตศาสนสถานต่างๆในยุโรป นอกจากนี้ก็ยังใช้ในการสร้างปราสาท วัง ตึกเทศบาล เมือง มหาวิทยาลัย และในบางครั้งก็สำหรับใช้ที่อยู่อาศัย แต่ก็ไม่มากนัก โดยส่วนใหญ่เป็นที่นิยมใช้ในการก่อสร้างสถาปัตยกรรมทางศาสนา และสิ่งก่อสร้างหลายแห่ง ก็มีคุณค่าสูงพอที่จะได้รับการมอบฐานะให้เป็นมรดกโลก ชื่นชมพุทธสถานสถาปัตยกรรมและการตกแต่งแบบศิลปะตะวันตกที่วัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหาร วัดไทยสไตล์ยุโรปที่มีความสวยงามมากที่สุดในประเทศไทย ในช่วงนี้เรายังคงอยู่ที่วัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหาร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พุทธสถานที่ถูกออกแบบด้วยศิลปะทางตะวันตก และสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นของวัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหารแห่งนี้ นั่นก็คือ สถาปัตยกรรมศิลปะแบบโกธิกที่อยู่ภายในพระอุโบสถ ซึ่งการออกแบบและตกแต่งภายในพระอุโบสถแทบไม่แตกต่างจากโบสถ์ฝรั่งทั่วไปภายในของพระอุโบสถ มีเพดานและช่องหน้าต่างสูง มีซุ้มยอดแหลมเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธนฤมลทันโมภาสถูกออกแบบโดยพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าประดิษฐ์วรการ โดยใช้การผสมผสานศิลปะแบบประเพณีนิยมกับศิลปะแบบตะวันตกเข้าด้วยกัน มีพุทธลักษณะคล้ายสามัญชน เหนือขึ้นไปมีซุ้มสามซุ้ม ได้แก่ ซุ้มกึ่งกลางซึ่งประดิษฐานพระประธาน ส่วนอีกสองซุ้มประดิษฐานรูปพระอรหันตสาวก คือพระมหาโมคคัลลานะอยู่ทางซ้าย และพระสารีบุตรอยู่ทางขวา เบื้องหน้าเป็นที่ประดิษฐานพระนิรันตรา หากมองไปด้านฝั่งซ้ายมือของพระประธาน จะมีพระพลาที่ประทับสำหรับถวายผ้ากฐิน แปรพระราชฐานและประทับรับรองพระราชอาคันตุกะ ผนังด้านยาวทั้งสองด้านก็ยังมีการประดิษฐานรูปพระอรหันตสาวกประจำทิศทั้งแปด บานประตูและหน้าต่าง ประดับด้วยกระจกสลับสีที่ฝาผนังทั้งสองข้างของประตูทางเข้าพระอุโบสถ มีหินอ่อนจารึกประวัติการสร้างวัดและพระพุทธปฏิมากรโดยพระศรีสุนทรโวหาร หากมองย้อนกลับไปฝั่งตรงข้ามของพระประธาน บริเวณด้านบนเหนือประตูพระอุโบสถจะมีพระบรมสารีริสลักษณ์ของรัชกาลที่ห้าในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกประดับด้วยกระจกสีที่ถูกสั่งนำเข้ามาจากประเทศอิตาลีมีความสวยงามเป็นอย่างยิ่งซึ่งในปัจจุบันนี้หาชมได้ที่วัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหารแห่งนี้เท่านั้น
ประวัติความเป็นมาของที่วัดนี้ก็คือ รัชกาลที่ห้า ทรงเสด็จมาประทับที่พระราชวังบางปะอิน และก็ได้บูรณะให้สำเร็จเป็นแบบสมัยใหม่อย่างที่เห็นในปัจจุบันนี้รูปแบบของการสร้างก็ทรงคิดเอารูปแบบที่แปลกกว่าที่เคยมีอยู่ ของแปลกของคนไทยเราก็คือศิลปะแบบฝรั่งซึ่งเรียกว่าศิลปะแบบโคธิกรวมกันหลายหลายประเทศฝรั่งเศสอิตาลีสเปนอะไรก็ก็จะอยู่ตรงนี้ต้องการเรียนรูปแบบแม้กระทั่งสีก็นำมาจากต่างประเทศด้วยต้องการให้เป็นแบบยุโรปคือแปลกไปทั้งหมดเลยทั้งนั้น เพราะฉะนั้นศิลปะที่นี่จึงไม่มีแบบไทยๆติดอยู่เลยในการสร้างในที่เวทเหตุที่เป็นของแปลกนี่ หมายความว่าตรงนี้อาจจะเป็นที่ชมของประชาชนทั้งหลายโดยจะไม่เกิดการเบื่อหน่ายเร็วถ้ามันซ้ำซากอยู่ก็จะไม่มีความหมายเท่าไหร่ความหมายแต่ต้องการให้คนดูได้นานๆซึ่งเป็นของแปลกและการบูชาด้วยของแปลกนี่ก็เป็นลักษณะอย่างหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าพระองค์ทรงเข้าถึงหลักสัจธรรมของพระพุทธเจ้าว่าสัจธรรมนั้นไม่อยู่ที่อิฐที่ปูนอยู่ที่คำสอนว่าให้ทำอะไรทำอย่างไรถึงคำสอนทั้งหมดจึงตกอยู่ลักษณะมีความพอดีอยู่ในตัวในหลวงทรงนำมาใช้คือพอประมาณ ศิลปะ ทำให้เราทำอะไรต่างๆให้พอประมาณการเกษตรเกษตรพอเพียงอะไรอย่างนั้นเพราะฉะนั้นการประพฤติปฏิบัติของมนุษย์เราก็ต้องพอเพียงพระพุทธรูปด้านหลังที่เป็นประธานนี่ก็เป็นพระที่พระองค์เจ้าประดิษฐ์วรการเป็นรูปแบบที่ทรงปั้นขึ้นมาแล้วก็ปั้นไว้ได้องค์เดียวเป็นองค์เดียวที่ทำได้วัดอื่นที่จะมาทำตามตัวอย่างนี้คนอื่นจะให้ทำท่านก็บอกว่าท่านทำหมดฝีมือตรงนี้แล้วท่านว่าอย่างนั้นพระองค์นี้ได้ชื่อว่าพระพุทธลนมนธรรมโมภาส แล้วก็เป็นพระกาไหลด้วยทองคำวัดนี้สร้างมาแล้วตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยสิบเก้า เริ่มสร้างนะไปเสร็จ สองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด นับจาก สองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ตอนเสร็จแล้วเนี่ยนับได้ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ปี สองพันห้าร้อยเก้า เนี่ยมีกระเช้าข้ามฟาก ตั้งแต่นั้นมาประชาชนก็ชักจะรู้จักได้ข้ามมาที่วัดนี้ ได้มาบูชามาเที่ยวปัจจุบันก็มีการศึกษาที่ทางวัดจัดเสริมขึ้นมา การศึกษาปริยัติธรรมแผนกสามัญเปิดทั้งปีอาชีวะด้วย เปิดชั้นม หนึ่ง ถึงม หก แล้วก็ฝ่ายอาชีวะก็มีเริ่มเปิดแต่ปีกายนี่แต่ไม่ใช่ทุกวิชาบางวิชา ที่พระเณรพอจะทำได้ นี่เป็นเรื่องของวัดที่ทำจัดการศึกษาขึ้นมาประกอบ ในปัจจุบัน
วัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหาร จึงเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่มีความน่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง การเดินทางมายังวัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหารนั้น สามารถมาได้หลายวิธี เช่น การเดินทางโดยรถยนต์ส่วนตัว หรือเดินทางโดยรถไฟ โดยมาลงที่สถานีรถไฟอำเภอบางปะอิน ซึ่งตั้งอยู่ที่หมู่ สิบสอง ตำบลบ้านเลน อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หากคุณผู้ชมสนใจสามารถติดต่อได้ตามรายละเอียดด้านล่างนี้ พระพุทธนฤมลทันโมภาสเป็นพระพุทธรูปที่สำคัญอีกองค์หนึ่งของประเทศไทย ถือได้ว่าเป็นผลงานปั้นพระพุทธรูปชิ้นเอกของพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าประดิษฐ์วรการ อธิบดีกรมช่างสิบหมู่ ซึ่งทรงเป็นช่างหล่อพระของหลวงฝีมือดีมาตั้งแต่รัชกาลที่สี่ เมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้อัญเชิญพระพุทธนฤมลทันโมภาสประดิษฐานเป็นพระประธานในพระอุโบสถ พร้อมด้วยรูปพระอรหันตสาวก ซึ่งมีพระนามประจำทิศทั้งแปดที่หล่อขึ้นในคราวเดียวกัน ซึ่งในปัจจุบันนี้นับได้ว่าพระพุทธนฤมลทันโมภาสมีความสำคัญและความงดงามที่สุดจากฝีมือนายช่างเอกท่านหนึ่งแห่งกรุงรัตนโกสินทร์อีกด้วย พบกับตลาดย้อนยุคที่ให้กลิ่นอายถึงสถาปัตยกรรมไทยโบราณ สัมผัสบรรยากาศและวิถีชีวิตของคนไทยในอดีตที่ถูกรื้อฟื้นขึ้นเพื่อสานต่อวัฒนธรรมไทยมาจนถึงปัจจุบัน หลังจากที่เราได้พาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่วัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหารกันแล้ว เรายังมีอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดอยุธยาที่น่าสนใจและมีเอกลักษณ์โดดเด่นไม่แพ้กัน ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากวัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหาร เป้าหมายที่ว่านั้นนั่นก็คือ ตลาดโก้งโค้งบ้านแสงโสมนั่นเอง ตลาดโก้งโค้งบ้านแสงโสมเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในรูปแบบตลาดโบราณย้อนยุคที่น่าสนใจแห่งหนึ่งเรียกกันว่าบ้านแสงโสม ลักษณะเป็นบ้านเรือนไทยหมู่ใหญ่ ยังคงความเป็นสถาปัตยกรรมไทยโบราณ ให้นักท่องเที่ยวที่มาแวะเวียน ได้สัมผัสถึงบรรยากาศเก่าๆ และวิถีชีวิตของคนไทยในอดีต ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา เป็นการรื้อฟื้นขึ้นมาเพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมไทยให้สืบสานต่อไป
ก่อนอื่นก็จะขออนุญาตทุกท่านเล่าประวัติความเป็นมาว่า ทำไมถึงชื่อว่าตลาดโก้งโค้งซึ่งคิดว่าหลายๆท่านก็คงอยากจะทราบนะคะย้อนไปตั้งแต่สมัยเอ่ออยุธยาเป็นราชธานีของเมืองไทยเรานะคะก็หกร้อยกว่าปีแล้วบริเวณตลาดโก้งโค้งแห่งนี้ค่ะคือด่านขนอนของราชธานีเราคำว่าด่านขนอนนะคะก็คือสถานที่ที่เป็นที่เก็บภาษีของเรือสินค้าที่มาจากต่างชาติต่างเมืองเป็นด่านที่ใหญ่ที่สุดในราชธานีศรีอยุธยานะคะเรือที่มาค้าขายกับเราต่างชาติต่างเมืองจะจอดเรือเพื่อเสียภาษีกันบริเวณนี้นะคะแล้วก็คนที่มาค้าขายก็เอาสินค้าที่มาขายเนี่ยค่ะมาวางขายกับพื้นคนโบราณเห็นอะไรก็จะเรียกอย่างนั้นตามภาพที่เห็นเขาชีวิตเรียบง่ายเห็นตลาดแห่งนี้มีแต่คนโก้งโค้งก็เลยเรียกติดปากกันว่าตลาดโก้งโค้งนะคะตลาดโก้งโค้งก็อยู่คู่อยุธยามาหลายร้อยปีเท่ากับการเป็นราชธานีของเราพอเราเสียกรุงครั้งที่สองไปตลาดโก้งโค้งก็หายไปนะคะทุกวันนี้ชุมชนเราก็ขออนุญาตกลับมารื้อฟื้นให้ภาพประวัติศาสตร์ได้มีชีวิตอีกครั้งหนึ่งในสถานที่โบราณโดยเจ้าของที่เนี่ยค่ะเขาอนุญาตให้ใช้ที่ฟรีโดยตลาดโก้งโค้งนี่ก็เปิดทุกวันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์เก้าโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นนะคะกิจกรรมที่มีตลาดส่วนใหญ่ก็คือการค้าขายนะคะแล้วก็ทุกวันตอนเช้าถ้าใครอยากมาชมภาพความเชื่อของคนไทยโบราณนะคะสิบโมงเช้าเราจะรำกลองยาวถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเราเคารพนับถือนะคะทุกอาทิตย์แรกของเดือนเราก็จะตักบาตรเหรียญนะคะก็คือถือเหมือนชีวิตของคนสมัยโบราณที่ใช้บุญนำหน้านะคะเราทุกคนนะคะก็ขออนุญาตปู่ย่าตาทวดที่เป็นบรรพบุรุษของเราว่าเรามาขอแผ่นดินเรามาขออาชีพที่ท่านเคยทำมาหากินตรงนี้โดยลูกหลานทุกคนเนี่ยค่ะจะไม่ดูหมิ่นดูแคลนท่านก็จะยินดีว่าเราจะมาแต่งตัวเป็นคนโบราณด้วย
หากคุณผู้ชมสนใจอยากจะแวะเวียนมาสัมผัสบรรยากาศแสนอบอุ่นที่ตลาดโก้งโค้งบ้านแสงโสมแห่งนี้สามารถติดต่อได้ตามรายละเอียดด้านล่างนี้ และในครั้งหน้าเรายังคงพาคุณผู้ชมไปพบกับสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยที่น่าสนใจกันต่อแต่จะเป็นที่ใดนั้นอย่าลืมติดตามกันให้ดี